สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกุ๊กไก่จะมาทำเมนูใหม่ที่พวกเรายังไม่เคยทำกิน ยังไม่เคยมีใครลองเลยนะ ชื่อว่าผัดหมี่โคราชไหนพูดสิผัดหมี่โคราช
ผัดหมี่โคราช
แล้วก็ยังเป็นไอเดียเมนูปีใหม่ได้อีกด้วยนะ พรุ่งนี้แล้วนะคะ วันสิ้นปีมีเวลาไปจ่ายตลาดเผื่อใครนึกไม่ออกนะ เมนูนี้ผัดกระทะใหญ่ๆแล้วก็แบบตักเดินกินกันสบายใจเลยเนาะไปเริ่มกันเลย มาดูส่วนผสมกันนะคะ มีอะไรบ้าง พริกป่น กระเทียม หอมแดง หอมแดงกุ๊กไก่ใช้ตัวนี้นะ มันหอมคล้ายของไทยมาก แล้วก็มีสันคอหมูหั่น ปกติใช้3ชั้นเนาะ กุ๊กไก่ใช้สันคอหมูแทน แล้วก็มีน้ำมะขามเปียก น้ำเปล่า น้ำตาลอ้อย เราไม่มีน้ำตาลปี๊บใช้น้ำตาลอ้อยก็ได้ เต้าเจี้ยว น้ำปลา ถั่วงอก ต้นหอม แล้วก็เส้นนะคะ อันนี้เป็นเส้นเล็กนะ วันนี้นะคะ ใช้กระทะที่หิ้วมาจากไทยเลยนะ มันจะผัดมันมือมากเลยล่ะ ใส่น้ำมันลงไป กระทะเนี้ยมันร้อนเร็วมาก นี่มาคู่กันนะทุกคน ตะหลิวหิ้วมาจากไทย กระทะหิ้วมาจากไทย ไปลงดีลงดีเดี๋ยวก็เทียมไหม โอ้ กระทะมันร้อนเร็วมาก ตะหลิวอันเนี้ยไม่ดีเลยอะมันชอบกินกระทะ มันขูดกระทะ ต้องซื้อตะหลิวอีกอย่างหนึ่งมา เดี๋ยวไปไทยครั้งหน้าก่อน ซื้อแบบนั้นมาใช้ แต่ชอบอันนี้เพราะอะไรรู้ว่าด้ามมันยาวนะทุกคน อันนี้ก็มาปรุงรสนะคะ ใส่พริกป่นเผ็ดจี๊ดแน่นอน อันนี้พริกขี้หนูจากสวนนะทำเองนะคะเพิ่งป่นเลย แล้วก็น้ำตาล สักเท่านี้พอไม่งั้นมันจะหวานไป น้ำตาลเนี่ยเราใส่เพื่อ เขาเรียกอะไรนะตัดเค็มเท่านั้นเองนะ เต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็น้ำมะขาม น้ำเปล่านิดนึง หอมมากทุกคนหอมมาก เป็นอีกหนึ่งไอเดียเมนูเลี้ยงปีใหม่ที่น่าทำมากเลยล่ะทุกคน เพราะว่ามันทำง่ายนะคะ ส่วนผสมไม่มาก แล้วก็ผัดกระทะหนึ่งเนี่ยเดินกินแบบตามใจชอบเลยนะ กินง่ายด้วยนะ ถ้าบ้านเรามีเด็กเราก็ไม่ต้องใส่พริกป่นก็ได้เนาะ แต่ใส่พริกป่นมันก็จะแบบแซ่บ แล้วก็เส้นนะคะ เส้นนี่กุ๊กไก่ต้มแล้วนะ ไม่ได้แช่น้ำนะคะ แต่ต้ม เดี๋ยวตะหลิวสักอันนึง ต้มให้มันสุกครึ่งหนึ่ง อย่าให้มันสุกเลยอะ่ะ นี่น้ำซอส น้ำซอส น้ำไม่มา ไม่เป็นไร ไม่ต้องต้มให้สุก ไม่ต้องรอให้มันเดือดเลย โอ้โหน่ากินมาก น่ากินเฟอร์กินหอมมากเลย คราวนี้ก็ต้นหอมและถั่วงอก กุ๊กไก่ก็ทำเป็นครั้งแรกนะคะ ชาวโคราชแนะนำได้นะ เพิ่มเติมอะไรหรือขาดอะไร จับไปให้มันนะลูก
ได้ค่ะ
เราต้องหาผู้ช่วยมาจับหางกระทะหน่อย กระทะนี่ข้างล่างมันเป็นนูนๆเนาะ มันคว่ำได้นะ ไปแก๊สไปแก๊สได้แล้วอุ้ยตลกมากเลยกุ๊กไก่บอกเสร็จแล้วเรียบร้อย มาพ่อลูกชิมกันได้เลย แต่อีแม่ลืมชิมไม่รู้มันอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวขอชิมก่อนขาดรสชาติอะไรป่ะเนี่ยปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วด้วยพี่มิกน่าชอบ ตอนแรกพี่มิกกลัวจะไม่ชอบ พี่มิกถามคล้ายผัดไทยเปล่า หวานเปล่า ไม่เลย อันนี้น่าจะถูกใจ น่าถูกใจทุกคนจริงๆ ปรุงรสตามชอบเลยนะ ใครชอบหวานมากก็ใส่น้ำตาลเพิ่มเนาะ ใครชอบหวานไม่มาก น้ำตาลอ้อยแค่นี้นะคะ พอดีเป๊ะเลยอะมา อันนี้ของพี่มิก
Mettici due cipolline, vai.
ซี
No, no, me ne dà più di pasta, mettici due cipollini, basta.
อยากชิมก่อน ไป มาค่ะ เด็กหญิงน้ำหวาน
È piccante?
เจ๊เผ็ดอ่ะ
Beh.
ขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่ง ตักผักนี่จะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
ผัก
ไม่รู้จักกินไม่เป็น
เร็ว คุณผู้ชมบอกว่าน้ำหวานเป็นเด็กกินง่าย ทุกคนดู มันกินแต่ของดิบมันได้กินง่ายวันนี้เอาผักหน่อยนึง
อะไร ไม่กินไม่เป็น ขอบคุณค่ะ
ตะหลิวเคาะหัว คราวนี้เราก็ตามมาดูผลงานนะคะ ครั้งแรกทำผัดโคราชเป็นยังไง มันเป็นยังไงที่รัก อธิบายหน่อยที่
È buono.
Buono ma ti piace?
È buono, mi piace, se no ti dice è buono. È anche piccantino, sì.
จริงๆเหรอ เผ็ดเผ็ดเลยอ่ะ เผ็ด แสบปาก
Sì, ma proprio il sapore è buono.
อืม
Buono, buono, è buono.
Ti piace più diผัดไทย di sicuro.
Ah, non c'è paragone. È 100.000 volte meglio questo.
พี่มิกบอกอร่อยกว่าผัดไทยพันเท่า
No, no, questo è buono. Questo è buono.
เชื่อเลย เมียชิมแล้วเมียก็ว่าอร่อย พวกเราอ่ะจะชอบรสชาติประมาณนี้นะคะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อืม
คราวนี้ก็ตาลูกแล้ว ชิมหน่อย ตอนแรกจะใช้กระทะอันนี้ผัด แหมมันเล็กไป เอาของไทยดีกว่า ชิมแล้วให้ความคิดเห็นหน่อยครับ
อืม
เป็นไงบ้างรสชาติ เผ็ดเลยอะคำแรกอะ
อืม
พริกขี้หนูเรานี่มันเด็ดจริงๆเนาะของไทยนี่ ลูกชอบไหม กับผัดไทยชอบอันไหนมากกว่า อร่อยคนละแบบอะค่ะแม่
ใช่
ฉันรู้จักลูกฉัน เพราะน้ำหวานตอนเป็นเด็กก็ชอบกินผัดไทยนะ เพราะผัดไทยเหมาะกับเด็กจริงๆเนาะแต่อันเนี้ยเหมาะกับแบบว่าความแซ่บอะ
อืม ใช่แต่มันก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะ
อืม
รู้สึก
ใกล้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 เคียงอยู่
ใช่ก็เลยเคียง
คล้าย
แค่ผัดไทยจะแบบหวาน
ๆ
แต่อันนี้คือแบบความหวานนี่แทบไม่มีเลย
อืมก็แม่ใส่น้ำตาลน้ำตาลนะมันไม่ค่อยหวานไงแซ่บ
แซ่บ น้ำตาลอะไร
น้ำตาลอ้อย
อ๋อ แต่อร่อย
อร่อย
ใช่
มันเป็นรสชาติที่ถูกปากพวกเราอ่ะ
ที่รักอร่อยมาก
มันชอบมาก อืม ผักยังกรอบๆ อืม เปิดเสียงรบกวนนะ บางทีไม่ได้ยินเสียงเคี้ยวผัก อืม ต้นหอม โห เผ็ด พริกขี้หนูของเรานี่แบบ เผ็ดจี๊ดเลยนะ เผ็ดหอมอร่อยอ่ะ มีคุณผู้ชมแนะนำมาเนาะก็ลองทำดูนะคะ ไปหาข้อมูลมาจากใน Google แหละ เขาบอกว่ากินกับส้มตำก็อร่อย ถ้าใส่พริกป่นแนวนี้นะกับส้มตำนี่ไม่ต้องเลยอะคือแบบกินเป็นจานเดียวได้เลยเนาะ
ใช่
ถ้าเป็นแบบ กินกับส้มตำต้องเป็นผัดไทยโคราชเนาะประมาณนั้นน่ะ ที่มันไม่ใส่พริกป่น แล้วก็ผัดเส้นกุ๊กไก่ไม่รู้เขาเรียกอะไร เดี๋ยวขอเช็คขี้มูกก่อน เสื้อฉัน ไม่ <laughs> เป็นไร <laughs> ลูกมอง ผัดเส้นที่เขาขายตามตลาดนัด ไม่รู้เขาเรียกผัดอะไร ผัดเส้นเล็ก ผัดไทย ผัดอะไรกุ๊กไก่ก็ไม่รู้เนาะที่ขายตามตลาดนัดทั่วไปอ่ะมันจะมีเส้นเล็กที่เป็นสีน้ำตาลเลย แล้วก็มีหมูสามชั้นหน่อยนึง มีถั่วงอกมีกุ้ยช่ายเท่านั้นนะคือโคตรอร่อยแล้ว กุ๊กไก่เป็นคนกินแนวแบบว่าผัดไทยเลยอ่ะครบสูตรอ่ะโคตรไม่ชอบ มันรู้สึกหวานเลี่ยน ยิ่งโห ตอนที่ทำผัดไทยไปเนาะมีคุณผู้ชมถามไม่ใส่ไข่หรอ ไข่ในผัดไทยนี่แบบ ไม่เรื่องมากนะ คือแบบผะอืดผะอมแน่นอน คือคนไม่ชอบเนาะแล้วไข่มันไปอยู่อะไรกับอะไรหวานๆแบบรสชาตินั้นน่ะสำหรับเราอ่ะ เราไม่ชอบ เราชอบสไตล์นี้มากกว่าเนี่ยสไตล์แบบแซ่บๆอ่ะ กุ๊กไก่เป็นคนภาคกลางนะ เกิดภาคกลางโตภาคกลาง กินอาหารภาคกลางมา ตั้งแต่เล็กยันโตนะ พอโตอ่ะ ได้ไปอยู่กรุงเทพไง ไปเรียนมหาลัยที่กรุงเทพไปทำงานที่กรุงเทพ ก็มีโอกาสได้ชิมอาหารจากหลาย ๆ ภาค ขอบอกเลยว่าอาหารภาคอื่นโคตรอร่อยแบบมันแซ่บถูกใจเราอะอาหารภาคกลางก็อร่อยนะ ไม่ใช่ไม่อร่อย แต่ว่าเราเป็นคนชอบกินรสจัดไง เราไม่ชอบอะไรแบบมันดูจืดๆ มีแต่คนบอกน้ำยากะทิของแม่ แม่ทำอร่อย โตแล้วเนี่ยน้ำยากะทิแม่ไม่กิน กินน้ำยาป่า น้ำยาตีนไก่น้ำยาป่า ของอีสาน น้ำยาใต้ แกงเขียวหวานก็ต้องแกงเขียวหวานใต้ โอ้โห มันแซ่บ ชอบอะไรประมาณนั้นเนาะ อ่ะ จบคลิปนะคะ เดี๋ยวจะไปนั่งซอยต่อ อร่อยมากทุกคน ใครยังไม่เคยลองทำลองทำดูนะคะ เส้นเราไม่ใช่เส้นหมี่โคราช เราใช้เส้นจันทร์แทนก็ได้เนาะ เส้นเล็ก หาเอาแบบที่ เราหาได้เนาะ เราอยู่เมืองนอกอะ อยู่เมืองไทยนี่แบบพร้อมทุกอย่าง อ๋อจบคลิปนะคะ1เมนูสำหรับงานเลี้ยงปีใหม่ที่น่าลองทำดู และท้ายนี้ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ขอให้ทุกคน มีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยสุขภาพนะคะ สวัสดีปีใหม่ เอาไว้เจอกันปีหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมานะคะ
อย่าลืมขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูลูกด้วยนะคะ
ขอบคุณที่เอ็นดูหนูแล้วก็มาดูช่องแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
สวัสดีปีใหม่ทุกคน.